ฝากนิดนึงละกันแล้วก็อวยพรโอสเดย์ด้วย
ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครที่อยากมาดูคอลเลกชันใหม่ของ OWNDAYS นะครับ ใน OWNDAYS Thailand ten Anniversary นะครับ ก็มาที่พารากอนได้เลยครับ มีตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงวันที่ สิบเก้า นี้เลยครับผม
เอามาที่เรื่องของเราเนาะ
ครับ
ได้นอนบ้างหรือยังคะพี่โอแต่เมื่อคืน
นอนน้อยครับ
ยอมรับเลย
เมื่อคืนถึงกี่โมงพี่โอ
เข้าเข้าเข้าไลฟ์กี่โมงตีสองปะ
ตีสองครับ
ไปแต่กี่โมงคะพี่โอ
เออผมไปประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มครับห้าทุ่ม
อันนี้คือเป็นการทำงานที่มาราธอนสุดเลยไหมตั้งแต่ทำงานมา
ก็ไม่นะครับ ผมก็จริงๆถ่ายละครถ่ายหนังมันโหดกว่านี้เยอะเลยครับบางทีเราไม่นอนเลยอะไรเงี้ยไปถึงเช้า
อ่า
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็อยากไปช่วยน้องด้วยครับเพราะว่าน้องเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยจันจิไปคนเดียวก็ไปช่วยน้อง
อืม
ใหม่ไหมสำหรับวงการขายของวงการค้าขายสำหรับเรา
ใหม่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบปังมาก
เออ
เออเมื่อคืนยอดทำลายไปเท่าไหร่คะ
อืม
โตเอาเยอะมากเหมือนกันนะเออ
โซเอาครับของน้องโซเอาเลย
เป็นไงบ้างครับอย่างพี่จันจิเขาดีใจแค่ไหนโอ
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ก็ต้องกลับไปเคลียร์ทุกอย่างให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นเนาะมันก็ต้องไป
อ่าอ่า
เออ
ทำอะไรอีกเยอะเลยต้อง packing ต้องไปส่งอะไรเงี้ยครับ
ส่งของให้ลูกค้าอีก แล้วแล้วจิเขามีทีมแพ็คหรืออะไรไหม
มีครับมีครับ
เมื่อคืนพอเราเราเข้าไปในไลน์แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับปฏิกิริยาคนดูหรืออะไรต่าง
โอ้ก็น่ารักมากครับบางคนแบบรอโอถึงตีสองบางคนเมื่อไหร่พี่โอจะมารออยู่อะไรเงี้ยเออก็น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบมา
ๆเออ
support กันแล้วก็มาให้กำลังใจกันขนาดมันดึกมาก
อันนี้คือถ้าไม่ไม่ใช่แบรนด์จิเองโอจะไปช่วยไหมคะเนี่ย
ๆเอออาจจะยากครับแต่อันนี้คือเป็นแบรนด์เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตั้งใจมากๆเขาก็แบบขายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เออมีโอกาสไปช่วยก็เลยอยากไปช่วยครับ
อ่า
หลายคนไม่นึกว่าโอจะ support จีขนาด
คือเราเคลียร์คิวไปเลยป่ะคะ
อืม
support อยู่ครับผม
เออ
เออ
support ครับ
คือ
มีค่าตอบแทนอะไรไหม
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่พี่พี่โอมาเข้าไลฟ์มาช่วยขายแบบจริงจังอะใช่ไหม
ออกมาทำ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
คือรอบนี้คือเราเคลียร์คิวเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาแต่แต่ออนไลน์ใช่ไหม
อืม
อืม
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็ก็ว่างพอดีครับเสร็จงานพอดีก็เลยไปครับ
ได้ได้ค่าตัวไหมคะ
อืม
ได้มีอะไรตอบแทนไหมคะว่าแบบนี้
มีไหมมีค่าคอมไหมว่าเออขายได้กี่ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ค่าคอมว่าขายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
มีจันจิเลี้ยงน้ำแค่นั้นเอง
โอ้คุ้มแล้วเยอะแล้ว
คุ้มคุ้ม
น้ำอะไร
เออ
ครับเป็นน้ำเปล่าฮะ
โอ้
โอ้เอ็นดู
แล้วเป็นน้ำเปล่าบ้านเจนนี่ด้วย
ใช่ครับเขาให้มา
โอ้
ครับ
แล้วอันนี้ถือว่าเมื่อคืนทำทำยอดได้เยอะถึงขั้นแบบสูงสุดของน้องเลยมันตั้งแต่น้องขายมาพี่โอ
ก็ถือว่าแบบโซเอาครับก็ดีใจกับเขาด้วยครับ
อืม
ยังไม่มียกเลิกออเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมีบ้างไหม
มีไหมพี่อ้อ
ยังไม่ทราบนะครับ
เอออันนี้ก็คือระบบหลังบ้าน
แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของโอ้ด้วยนะครับพอดีโอ้มีของเนี่ยฮะ
เออ
ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
เออผมเป็นแบบเป็นของเล่นนะฮะเป็นเป็นแบบพวงกุญแจเคยเห็นไหมฮะ
อ่ะ
อ่าอ่า
พวงกุญแจที่เขาห้อยอย่างเงี้ยฮะเอาของผมเป็นทำกับโอ้เลยแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นพี่โชน
อ่า เออ ค่ะ
เออ
เป็นพวงกุญแจพี่โชนฮะทำกับ
เหรอ
My Friend Rabbit X กันกับ
จริงปะเนี่ย
Mario Mauler
ขายที่ไหนอ่ะพี่โอ
เออ
ขายที่ Pop Up Store ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ หรือว่าทางออนไลน์ได้เลยของของ
อ่า
My Friend Rabbit
จะมีไลฟ์ขายไหม
อ๋อ
live อาจจะไม่มีแต่ว่ามีเปิดที่ Pop Up Store แน่นอน
อ่า
สิ้นเดือนนี้ครับเจอกัน
อ๋อ
ผลิตผลิตกี่ชิ้นนะคะ
ผลิตเป็นหลายชิ้นอยู่ครับ แต่ว่าก็มี limit มี limited อยู่ครับ
เออ
สามหมื่นกว่าชิ้น
โอ
มีแต่สามหมื่น
้
เขาล้อเล่นครับสามพันประมาณครับผม
Pre-order ไปหรือยัง
ไม่น่าเรียก limited
มีคน pre-order อะไรบ้างหรือยัง
อ๋อยังครับคือเราก็จะเปิดขายเออตอนนี้ขายในออนไลน์นะครับ แล้วก็ไปขายที่ Pop Up Store ด้วยครับ
อืม
My Friend Rabbit X Mario Mauler ครับ ฝากไปด้วยครับผม
ลองไปเป็นอืม
มันน่ารักมากนะครับ เป็นเป็นตุ๊กตาที่ผมออกแบบเอง แล้วก็ X กับ
อ่า
My Friend Rabbit ครับ
เออ character เราเลย
เป็น character พี่โชนเหรอ
character โปรด
เป็น character พี่โชนด้วยครับ แล้วก็เป็น character ที่โอชอบ เป็นเป็นเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ย
แล้วมีน้องน้ำไหมไม่มีเลยเหรอคะมีแต่พี่โชน
น้องน้ำเดี๋ยวอาจจะออกมาทีหลัง
อ่า
ตอนนี้เอาพี่โชนไปก่อนนะ
ถ้ายอดดีก็อาจจะมีเป็นคู่ออกมา
แต่พี่โชนไม่ได้มาคนเดียวถือมะม่วงมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ใช่ครับ
ถือทำไมฮะ
เอาในเรื่องถือมะม่วงไง ถามน้ำว่ามะม่วงไหม
อ๋อ เออแต่มันผ่านมายี่สิบสามสิบปีจำไม่ได้
อันนี้ก็ แต่มะม่วงยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ยังไม่สุกด้วย
อ่ายังเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับมะม่วง
อาเขียวเสวย
เกี๊ยวเสวยด้วย
เออถามลึกจังเลย <laughs> ว่าเป็นตุ๊กตาจ้ะ
อ่าโอเคพี่โอพอได้ลองเป็นพ่อค้าออนไลน์ติดใจบ้างไหมแบบเอ้ยเออก็ขายได้มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมชอบแบบว่าการขายของอยู่แล้วเราครับผมผมลูกแม่ค้าแม่ผมขายของ
อืม อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เมื่อก่อนเราเคยขายสารทรงสารส้มด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มีโอกาสมีโอกาสจะทำเองของตัวเองไหมพี่โอไลฟ์
ก็มีนะครับ ก็ก็มี ก็แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับ ตอนนี้ไปไป support My Friend Rabbit ก่อน
อ่
นี่
ใช่ครับ
า
นี่ถามถึงบรรยากาศก่อนไป live หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยก่อนจะได้ live คิวดึกนู่นนี่นั่นสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตรงนั้น
อืม
อ๋อของของโอก็ดีเลยครับ ของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลยน้องน่ารักมาก
เหมือน มันก็บอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างฮะตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอโอโอแบบสบายมากครับ ก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบเออ ก็คือ ไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยอืม
อืม เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมครับร้อยล้าน
โอ้โหแต่ไกลบ้านผมไปสิบ้านผมอยู่แถวนี้
เอาเหรอ
ครับ
อย่างอย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหมมันเป็นแบบ
อืม
โอ้เป็นระบบมากครับ
อืม
ก็ชื่นชมทีมเขาครับ
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะโอ้
ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ถ้าเขาชวนก็จะไป
เราของตัวเองไป
อืม
เอออยากเอาของตัวเองไปขายอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ยไม่เป็นแล้วปิดแต่แป๊บเดียวโซเอาได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ เออ
My Friend Rabbit อ่ะ
เอาเราจะไปไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเอง แต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อ
เรื่อง
โอลาลา
ไหร่ เออ
เออ
เทปหน้า
อี พี ใหม่
ยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอมีสิพี่
อี พีใหม่มาแล้ว
โอ้โหล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี้จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะไร
เปอารักษ์ท็อปทศพล โอ้ย
อุ้ย ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนังเสือ
โอ้ย
เสือแน่นอน
แน่
โอ้โหรู้เลย ใช่ครับ ก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆ แล้วผมแบบพา เสาร์นี้เลยเสาร์นี้
ๆเออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลยแล้วก็คือ
เออ
น่ารักมากๆ เพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกันสามคน แล้วก็เออไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้า แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย มีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลย
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
ไม่ใช่ เออ
เออ
อ่าไม่ใช่เออไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอ้ย
เออ
พี่โอย้อนถามช่วงที่ไลฟ์มันก็มีเราโดนคำถามช็อตว่า นี่ถามแล้วว่าได้กับจันจิหรือยัง
คำว่าอะไรนะครับ
ถามจันจิ
ถามจันจีถามจัน
ถามจันจี
ถามจันจิว่า
จี
จันจิเจอเจนนี่
ได้กับโอหรือยัง
อ๋อ
ถามแบบสิบแปดบวกมาก
ได้กันหรือยังอะไรอย่างงี้
เออคำถาม
อ๋อ
เออคำถามอึ้งๆอยู่
คำถาม
ผมไม่ได้ยิน
เออ
เออไม่ได้ยินมันอาจจะวุ่นวายครับตอนนั้น
เออ
แต่เราก็โดนจอแจจอแจด้วยอะไร
ตลอด
ก็ไม่เป็นไรครับชิลครับ
อย่างเงี้ย
มองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างพี่โอที่จู่ๆเป็นการแบบโอ้โหสร้างเป็นสถิติโลกคนมาดู live เยอะ การทำยอดขายอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
เจ๋งมากครับก็รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เออแบบประทับใจครับรู้สึกว่าน้องแบบเก่งมากๆก็ก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆเลยที่ทั้งทีมเลยครับแล้วก็น้องเจนนี่ด้วยครับ
อืม อืมพี่โอไม่ลองอะไรบ้างล่ะก็ตั้งทั้งวันทั้งคืนลองดูยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ว่างเพราะตอนนี้โปรโมทแต่หนังเรื่องเสืออย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
แล้วก็จะเข้าโรงอยู่แล้วด้วย
อาทิตย์
เออ
โอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย
หน้า อาทิตย์หน้าปะ
เออ
อาทิตย์หน้าละฮะยี่สิบสาม
เออ
ยี่สิบสามตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์
โอ้ โอ้ได้ขายของเยอะเหมือนกันนะวันนี้เนาะ
วันนี้ขายลืม ครับผม
หนังเสือเป็นยังไงฮะตอนนี้
เอาอีกไหมฮะ
หนังหนังเสือ
มองกลางหน่อย
อ๋อไม่มองพวกพี่เลย
เออ
โจบอก
หนังเสือนะครับมัน exclusive มากๆเพราะปกติเนี่ยเขามันอยู่ในจักรวาลขุนพันธ์นะฮะแต่อันเนี้ยคือเป็นเสือเสือเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเสือได้อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่อันเนี้ยคือเสือเนี่ยถูกจ้างไปในงานเดียวกันแล้วก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยครับมันมัน
ฮะ อ่า
exclusive มากๆแล้วมี
เออ
มีเสือฝ้ายพี่เวียมาด้วย
เออนี่
มาใหม่เลยในจักรวาลนี้
อ่าก็ไปดู
ครับผมพี่ท็อปด้วย
เออ
พี่ท็อปทศพลเอ่อน้องหลิน
อืมมัชโนะ
หลินมัชนด
โจโน่
พี่โตโน่
อ่า
พี่เป้
นี่
มาริโอ
นั่น
คือพลาดไม่ได้ครับอยากให้ไปดูจริงๆแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆเป็นหนังที่ คุ้มทุกบาททุกสตางค์อะครับไปดูเถอะครับ
เออถ่ายมาเหนื่อย
ในหนังก็ลุคนี้นี่
ฮะ
ในหนังก็ลุคนี้นี่
คล้ายๆฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับในหนังแบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเพราะว่าเสือมเหสวนเขาแฟชั่น
เออ อ่าปีนี้พี่โอพี่โองานนอกจากอีเวนต์นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เอ่อตอนนี้เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ครับแล้วก็การแบบอืมส่วนใหญ่เป็น YouTube มากกว่า
เออ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ผมไป
ไปเอ็กซ์
ไปเอเออใช่ครับไป X กับกับของต่างๆหรือว่าศิลปินต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อืม เพราะหลังๆเรามาสายศิลปินเหมือนกันเนาะเพราะผลิตพวกงาน
ใช่ครับ
art งานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
ทำไมครับเพราะอะไรเราเรามีความศิลปินในตัวหรือไงพี่โอ
เรามันก็ศิลปินไม่ใช่อะครับคือเราเราเราชื่นชอบพวกผลงานศิลปะ
อ่า
แล้วเราก็ดันมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคนเราก็เลยอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วเราก็มีความคิดแบบเราอยากทำแบบนี้เราก็เป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้วเราก็เลยอยากทำ
อ่า
art toy ออกมาด้วยครับที่เป็นแบบเป็นสไตล์ของเราครับผม
อ่า โอเคขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะได้ขายครบเนาะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
อ่ะพี่โอกล้องนี้นะจ๊ะ
นี่
หนึ่งสองโอเคครับ
โยกก็มีนะคะพี่โอครับ
จ้ะ